สวัสดีครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับเครื่อง Custom ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ก็ แยกจอวัดโวลต์วัดแอมป์เป็นสองฝั่งมีทั้งดิจิตอลนะฮะแล้วก็มีทั้ง เข็มนะครับนะฮะจะสังเกตระบบจอวัดแอมป์จะเป็นตัวเลขตัวใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่ แล้วก็ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเป็นแบบคล้องสายเหมือนกับ clamp meter นะครับ ซึ่งค่อนข้างตัวนี้ถือว่าตรงมากครับ ตรงมากในการในการวัดแอมป์นะครับ ตรงมากในการวัดแอมป์ชุดหนึ่งก็ หลายตังอยู่นะครับนะฮะมีพันยกพันกระแทกปกตินะครับนะฮะพันยกนะฮะก็บิดขึ้นมาเลยปั๊บ นะฮะที่ สิบสองนาฬิกานะฮะก็จะเป็น duty ห้าสิบนะครับ ทีนี้ duty ห้าสิบแล้วเราก็มายกตัวพันยกขึ้น อ่าเมื่อกี้เราเปิดพันกระแทกแล้วนี้เราก็ยกพันยกขึ้น นะฮะไม่ให้มันลงไปที่ศูนย์ครับ นะในขณะที่ตัวพันกระแทกเองนะฮะอ่าฟังก์ชันเปิดพันเองก็ยังอยู่ที่ duty ห้าสิบอยู่ แต่ก็จะยกนะครับ อันนี้คือพันยกแท้นะครับ พันยกแท้นะฮะแล้วก็จะมีพันยกเทียมนะครับ ก็คือเราไม่ใช้ยกตัวนี้ครับนะฮะเราไปลด duty ตัวนี้ลง นะฮะอ่า นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเลื่อนไปให้ดูใกล้ๆนะครับนะฮะมันจะลงมาครึ่งเดียวเหมือนพันยกเลยนะฮะเห็นไหมลงมาครึ่งเดียวเหมือนพันยกเลย จริง ๆ มันไม่ได้ยกนะครับ เพียงแต่ว่ามันมันเป็น duty อ่าช่วงสั้นๆนะครับ ก็เลยทำให้ เข็มมันกระดิกลงมาไม่ทันนะฮะมันกระดิกลงมาถึงศูนย์ไม่ทัน มันก็กระแทกกลับคืนมาแล้วนะครับ ทั้งเข็มทั้งจอเห็นไหมฮะนะฮะจอยังลงไปได้แค่เก้าแอมป์เองนะอันนี้คือพันยกเทียมนะครับ พันยกหลอกๆนะฮะนะ พันยกหลอกๆนะครับ นะฮะถ้าพันยกจริงนะฮะตัวนี้มันจะต้องปรับไปที่ duty ห้าสิบได้ แล้วก็ยกขึ้นมานะฮะ นะยกพันขึ้นมาครึ่งเดียว นะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โดยที่ ตัว duty cycle เองก็ยังอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับนะอันนี้คือพันยกแท้ๆเลยนะฮะก็คือเลี้ยงกระแสจริงๆนะฮะไม่ใช่หลอกไม่ใช่เอาเอาค่าหน่วงเวลาของเข็มหรือของจอเป็นตัวหลอกตา นะครับ อืม นะฮะ แล้วก็ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะจะเป็น switching นะฮะตัวเล็กนะฮะ สำหรับเลี้ยงไฟเลี้ยง นะฮะระบบไฟเลี้ยงทั้งระบบนะฮะก็คือพัดลมนะฮะหลอด แอล อี ดี ต่างๆนะฮะจอวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับนะฮะก็คือจะใช้ไฟเลี้ยงจาก switching supply แยกนะฮะเราจะไม่ไปดึงไฟจากบอร์ดมาใช้นะครับ นะฮะ ป้องกันการเกิดปัญหาหรือเกิดเอฟเฟกต์ทีหลังนะครับ ก็จะไม่ดึงจากมามาใช้นะฮะ ตัวนี้ระบบป้องกันก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีตัวตัดไฟหน้าตู้นะครับ เวลาตัดไฟหน้าตู้แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะไม่จ่ายออกมา จากจากจุดนี้นะฮะ หรือเวลาเราชาร์จเสร็จปุ๊บเนี่ยเราชาร์จเสร็จนะฮะเราปิด เราปิดทุกอย่าง เราปิดทุกอย่าง แล้วเราก็มากดปิดนี้ปุ๊บเนี่ย คุณคีบขั้วผิดตอนนี้เนี่ยเครื่องก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นเลยนะฮะ ก็จะมีเสียงเตือนดังบีบบีบบีบขึ้นมานะฮะอันนั้นคือการคีบขั้วผิดนะครับ แล้วก็ ปิดเครื่อง อ่า มีสวิตช์ปิดเครื่องด้านข้างนะ อ่าสวิตช์ปิดเครื่องด้านข้างสวิตช์เปิดปิดนะ on off ครับ อ่า นะฮะ ปิดเครื่องแล้วนะฮะ ก็ทุกอย่างก็จะดับลงนะฮะ ตอนปิดเครื่องเราไปคีบขั้วถึงเราจะคีบขั้วผิดนะครับ เครื่องก็ไม่เกิดปัญหานะครับ ไม่มีไฟย้อนเข้าเครื่องนะครับ ไม่ต้องกลัวเครื่องไหม้หรือเครื่องพังนะครับ ระบบนี้นะครับ อ่า ระบบ ป้องกันคีบขั้วผิดนะครับ ตรงนี้ ผมใส่ไว้เป็นมาตรฐานในเครื่องผมทุกเครื่องนะครับ ผมใส่ไว้เป็นมาตรฐานในเครื่องผมทุกเครื่องนะครับ กับระบบแจ้งเตือนเมื่อคีบขั้วผิด หรือระบบเสียงเตือนเมื่อเมื่อเราคีบขั้วผิดนะฮะเสียงบีบเนี่ย นะฮะเสียงจาก buzzer เนี่ยผมก็จะมีใส่ให้ทุกเครื่องนะฮะตั้งแต่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ผมจะมีระบบนี้ให้ไปเลย นะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปจะมีระบบนี้ให้ไปเลยสำหรับ ตัวบางคนบอกเอ๊ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็มีแล้วทำไมอ่า อีกตัวทำไมราคามันสูงกว่าเยอะนะฮะอีกตัวสูงกว่าเยอะก็คือพวกนี้ครับพวก material พวกนี้นะฮะพวกสายฟงสายไฟอะไรพวกนี้ครับผมเปลี่ยนให้เป็นสาย Red Lion อย่างดี นะฮะแล้วก็ผมก็จะมีชุดอ่า circuit breaker แบบ แบบปุ่มกดนะฮะถ้าหากเราใช้กระแสเกินอ่าประมาณ สี่สิบ แอมป์มันก็จะตัดนะครับหรือบางทีเนี่ยเราคีบไว้แล้วเราไปทำงานอย่างอื่นเนี้ยไม่ได้ดูนะครับมันเกิด peak ขึ้นมาพอมาถึง สี่สิบ แอมป์ปุ๊บมันตัดทิ้งเลยครับ มันตัดทิ้งเลยป้องกันเครื่องมีปัญหานะฮะป้องกันการอ่า overload ของตัวเครื่องนะครับ นะทำให้เราใช้เครื่องได้ได้อ่า ปลอดภัยนะครับเครื่องจะได้อยู่กับเรานานๆนะฮะ ก็ระบบป้องกันอ่ะผมมีมีไว้ให้สูงสุดอยู่แล้วนะฮะตัวเครื่องเองก็จะมีระบบ limit กระแส ผมบอกไว้อย่างนะครับระบบมี limit กระแสไม่ได้ช่วยอะไรเวลามัน peak นะครับเวลามัน peak มันไม่ได้ช่วยนะฮะอ่าเวลามัน peak ไม่ได้ช่วย limit กระแส มันก็แค่จำกัดกระแสในก่อนตอนที่เราจ่ายออกเท่านั้นนะครับ นะฮะ เจอกระแส peak จริงๆก็ หลุดเหมือนกันนะฮะเคยมีของลูกค้าบอกว่า peak ขึ้นไประบบ protect กระแส ไอตัว ไอ ซี protect กระแสแหละระเบิดเลยนะครับอ่ามีมีของลูกค้าแต่ไม่ใช่เครื่องที่ไปจากผมนะฮะก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่าซื้อมาจากสำนักไหนนะฮะแต่ว่า ไอ ซี ไอ ซี แปด ขาที่เป็น ไอ ซี Protect ระเบิด นะครับเอาเป็นรูเลยอ่าเขาถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูองเป็นรูเลยบอกเออผมก็แปลกดีนะฮะก็คือมันไม่มีตัว safety ชั้นที่สองอีกทีหนึ่งอะครับนะฮะผมก็ใน ในตัวที่ราคาสูงหน่อยผมก็ใส่พวกนี้ไปให้ครบหมด นะครับ อืม แล้วก็อีกอีกอีกเคสหนึ่งที่ลูกค้าเขาเล่าให้ผมฟังก็คือ ยังไม่ได้เปิดเครื่อง ยังไม่ได้เปิดเครื่องแล้วไปคีบขั้วผิดนะฮะ ควันขึ้นเลยนะครับ ก็ของผมไม่มีปัญหาตรงนั้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมใช้ระบบอ่า magnetic power switch นะฮะ เพราะว่าถ้าไม่มีการจ่ายไฟเข้าเครื่องไอ้ magnetic power switch ตัวนี้มันก็จะไม่ทำงาน มันก็จะตัดไฟสาวถาวรนะฮะ ไม่มีไฟย้อนเข้าเครื่องแน่นอน ถึงแม้ปิดเครื่องไว้ก็ตามนะครับ นะฮะ ก็เป็นระบบ safety อีกชั้นหนึ่ง ที่ใส่เข้าไว้ให้นะครับ ส่วนตัวเครื่องตัว เจ็ดพันเก้าร้อย นี้นะฮะ ก็จะมีชุดลูกฟิวส์ฮะฟิวส์ลูกย่อย นะฮะ ฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์ ดี ซี นะครับ ฟิวส์ ดี ซี โดยเฉพาะนะฮะ ผมเลือกมาให้นะครับ เป็นขนาดกัน สอง ตัวไว้ นะครับ สามสิบสอง แอมป์สองตัวก็ หกสิบ กว่าแอมป์แต่ตัดจริงๆ ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าแอมป์นะครับ ห้าสิบ กว่าแอมป์ก็น่าจะตัดละ ในกรณีที่มันช็อตนะครับ แล้วก็มีชุด bypass diode นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราลืมกดสวิตช์ตัวนี้ไว้นะครับ เราเปิดเครื่องแล้วแล้วเราไปคีบขั้วผิดชุด bypass diode ก็จะส่งกระแสย้อนมาทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ นะฮะตัวนี้อ่าครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ระบบพวกนี้ผมใส่ไปให้ใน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 ตัวนี้เลยตัวนี้คือ เจ็ดพันเก้าร้อย ก็คือจะมีหมดทุกอย่าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ หมื่น บาท ตัวนั้นก็จะเป็นระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะก็คือใช้บอร์ดตู้เชื่อมนะฮะอ่าเป็นตัวจ่ายกระแสนะครับปรับโวลต์อิสระนะฮะตัวนั้นจะเป็นปรับโวลต์อิสระนะฮะแล้วก็ผ่านชุด coil filter นะฮะและ C filter เพื่อกรองความถี่ทิ้ง นะฮะแล้วนำไปเข้าชุด MOSFET ที่ควบคุมด้วย พี ดับเบิลยู เอ็ม อีกทีหนึ่งนะครับนะฮะเพื่อเราที่เพื่อที่เราจะได้ปรับความถี่ของเราเองได้อย่างอิสระนะฮะตั้งแต่หนึ่งเฮิรตซ์จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์นะฮะแล้วก็จะมีแยก channel ออกมาให้เป็น ให้ใช้งานเป็น supply ปกติ นะฮะปรับโวลต์ได้ตั้งแต่ ห้า โวลต์จนถึงสูงสุดของบอร์ดที่จะปรับได้นะครับ นะฮะก็คือใช้งานเป็น supply ก็ได้ ใช้งานเป็นเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ก็ได้ ยิงเซลล์ได้ เพราะว่าเราควบคุมความถี่ควบคุม duty cycle ให้อ่า กำหนดแรงดันได้นะครับ ว่าเราจะใช้แรงดันเท่าไหร่ นะฮะส่วนการใช้เป็น supply ก็ปรับได้ตั้งแต่ ห้า โวลต์ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ supply เนี่ยเราจะไปชาร์จพวกแบตลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟตนะฮะหรือเอาไปใช้กับพวกเครื่องเสียงวิทยุสื่อสารอะไรก็ได้ที่ที่ที่ อ่าอุปกรณ์ที่มันกลัวความถี่นะฮะที่มันเวลามีความถี่แล้วมันจะกวน เพราะว่าชุดชุด ชุดตัวนั้นเนี่ยผมกรองความถี่ทิ้งไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ใช้กับอุปกรณ์ได้ทุกชนิดนะฮะหรือเรียกว่าควบคุมการใช้งานได้ กับอุปกรณ์แทบทุกประเภทครับ นะครอบคลุมแทบทุกประเภทเลยนะฮะถือว่าเป็นตัวที่ท็อปสุดละตัวนั้น นะฮะอ่า แต่ตัวนั้นจะใช้เวลาทำนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องพัน coil filter ต้องอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะต้องทำชุด MOSFET ต้องทำชุด C filter อะไรออกมาประกอบอยู่ในตู้ ตู้คงไม่เล็กไม่ไม่ใบเล็กเท่านี้นะครับ ตู้จะเป็นใบใหญ่กว่านี้นะ อันนี้เป็นตู้เบอร์ศูนย์นะฮะเบอร์ศูนย์นะแค่บอร์ดอันเดียวก็แน่นแล้วนะฮะถ้าทำ ตัวนั้นเนี่ยจะต้องใช้เป็นตู้เบอร์หนึ่ง นะครับ ก็จะใหญ่กว่าหน่อยนะครับ ก็จะใหญ่กว่าหน่อย มีพื้นที่ให้วางชุด MOSFET ให้วางชุด coil filter C filter นะครับ ให้วางระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม แยกต่างหาก มีพันยกพันกระแทกครบหมดครับ อยู่ในตัวเดียวนะฮะราคาก็จะสูงหน่อย นะครับ ส่วนใครที่อยากเอาไปลองเล่นก็เอาตัวต่ำสุดเลยครับนะฮะพันเก้าร้อยเก้าสิบนะฮะ ก็จะมี ระบบคีบผิดมีเสียงเตือนให้ นะฮะ คีบผิดมีเสียงเตือนให้นะครับนะฮะคีบผิดขณะปิดเครื่องเครื่องไม่พังนะครับ ย้ำเลยว่าคีบผิดขณะปิดเครื่องเครื่องไม่พัง นะฮะบางคนบอกเฮ้ยไม่ได้เปิดเครื่องคีบผิดยังไงก็ไม่พังไปลองดูเลยครับ ถ้าท่านมีเครื่องอยู่ ถ้าท่านมีเครื่องอยู่ ท่านลองคีบดูเลยครับคีบผิดขั้วเนี่ยไม่ต้องเสียบปลั๊กหรอกถ้าคีบผิดขั้วเนี่ย นะฮะพัง นะฮะไม่ต้องเสียบปลั๊กก็พังนะครับ ไม่ต้องจ่ายไฟเข้าบอร์ดก็พัง นะเพราะว่าไฟมันย้อนระบบนะฮะไฟมันย้อนระบบเข้าไปในระบบ แล้วมันไปช็อตกันอยู่ในระบบนะฮะนะผม เห็นบอร์ดลูกค้าแล้วมันพัง นะครับ นะก็ลองพิจารณาดูนะฮะระบบความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราใช้เครื่องได้ยาวนานนะฮะเครื่องก็จะอยู่กับเรายาวนานนะครับ นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็คงฝากไปแค่นี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่ ติดตามรับชมอีกครั้งนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ